สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เคยสงสัยไหมว่าเวลาออกไปทานที่ร้านอาหารทำไมถึงรู้สึกอร่อยกว่าที่บ้าน รู้สึกหิวได้เพียงแค่มองเห็นหรือได้กิน หรือกดน้ำ refill จากตู้เดิมแบบลืมตายแต่รู้ไหมว่าเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมันคือกลโกงทางธุรกิจที่คุณโดนหลอกเข้าเต็มๆนะสิ เอาหลอกยังไง แบบไหนต้องดูคลิปนี้ให้ได้นะ จะได้รู้ทันยังไงล่ะ ข้อเสนอจากทางร้าน หนึ่งในกลยุทธ์ที่ร้านอาหารใช้ในการเรียกความสนใจของลูกค้าได้เสมอ คือการทำราคาและข้อเสนอพิเศษ หาวิธีทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าจ่ายไปในราคาที่ถูกกว่าปกติ คุ้มค่าที่จะซื้อ ซึ่งแน่นอนว่าหลักการนี้ใช้ได้กับทุกธุรกิจ ไม่ใช่เฉพาะแค่ธุรกิจร้านอาหารเท่านั้น เพราะการนำเสนอความคุ้มค่าคุ้มราคา เช่น การขายจัดเซตเมนูเบอร์เกอร์ มันฝรั่งทอด พร้อมเครื่องดื่ม ที่อาจจ่ายเพิ่มเพียงเล็กน้อย หรือจ่ายในราคาที่ถูกกว่าสั่งซื้อแยกต่างหาก จะทำให้เรารู้สึกว่าการสั่งซื้อเป็นเซตเมนูดูคุ้มค่ากว่า และทำให้ร้านอาหารได้ค่าเฉลี่ยต่อหัวต่อบิล เพิ่มในแต่ละวัน ยิ่งลูกค้าเห็นแก่ราคาที่ถูก หรือความคุ้มค่ามากเท่าไร ก็ยิ่งดีกับร้านมากเท่านั้น เป็นเทคนิคการกระตุ้นยอดขายที่ดูง่ายๆ แต่ได้ผลลัพธ์ดีสุด ดังนั้นเราต้องรู้ให้ทันนะ จะได้ไม่เสียเงินเพิ่มโดยใช่เหตุ โฆษณาเกินจริง แม้การโฆษณาอาหารจะใช้กลยุทธ์ว่าเพื่อการโฆษณาเท่านั้น แต่ปริมาณน้ำหนักก็ต้องได้มาตรฐานตามที่กล่าวไว้ ยกเว้นในเคสของซับเวย์สาขาหนึ่งที่สหรัฐ เนื่องจากลูกค้าประจำคนหนึ่งดันไปเห็นโพสต์หนึ่งในอินเทอร์เน็ต โชว์การวัดขนาดแซนด์วิช footlong ที่น่าจะมีความยาว 12 นิ้ว หรือ 30 เซนติเมตร ตามความเข้าใจของทุกคน แต่ขนาดไม่ถึงตามที่คาดไว้ เลยไปพิสูจน์ดูบ้างก็พบว่ามันมีความยาวแค่ 11 นิ้ว หรือ 28 เซนติเมตรเท่านั้น งานนี้ถึงกับฟ้องร้องกันเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะเจ้าตัวเล่าว่าเป็นลูกค้าประจำ ปีหนึ่งกินตั้ง 50 ชิ้น นานถึง 14 ปีแล้ว feel เหมือนโดนโกงยังไงอย่างนั้น เลยทำให้ทางซับเวย์แถลงการว่าจะเพิ่มความเข้มงวดเป็น 2 เท่า เพื่อให้แน่ใจว่าแซนด์วิชที่จัดเสิร์ฟจะมีขนาดถูกต้องและสม่ำเสมอทุกชิ้นตามที่โฆษณาเอาไว้นั่นเอง บีบกล่องเฟรนช์ฟราย เคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลาพนักงานตักเฟรนช์ฟรายให้เราจะต้องมีการบีบกล่องทุกครั้ง จัดทรงหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันคือทริคค่ะทุกคน เมื่ออดีตพนักงานร้านแมคโดนัลด์สาขาหนึ่งออกมาเล่าผ่านเว็บไซต์ Reddit ว่าเขาถูกสอนให้บีบกล่องใส่เฟรนช์ฟรายจนแคบลง ตอนใส่จะได้ดูเยอะ ดูเต็ม แต่วันหนึ่งแจ็คพอตแตก โดนลูกค้าคนหนึ่งจับได้ว่า จริงๆแล้วปริมาณที่เห็นเป็นเรื่องหลอกลวง จึงต้องใส่เพิ่มไปให้ เล่นเอาพนักงานคนหนึ่งอายมาก และเมื่อทางแมคโดนัลด์ทราบเรื่อง ก็แถลงการปฏิเสธ โดยระบุว่าสิ่งที่บุคคลเหล่านั้นกล่าวอ้าง เป็นแค่เรื่องแต่งขึ้น ไม่มีกลโกงหรือเล่ห์เหลี่ยมอะไรทั้งนั้น พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่าทางร้านเคร่งครัดกับเรื่องการตักเฟรนช์ฟรายอย่างมาก เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าได้เพลิดเพลินกับเฟรนช์ฟรายและคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปต่างหาก กดน้ำผิดชีวิตเปลี่ยน ใครที่เป็นสาวกฟาสต์ฟู้ดคงรู้ดีว่าแมคโดนัลด์มีเครื่องดื่ม refill แบบบริการตัวเอง ที่สามารถกดเติมเองได้ตลอดเวลา ตามโปรและราคาที่จ่าย เป็นกลยุทธ์ที่ดึงดูดลูกค้าได้อย่างน่าสนใจ และทำให้ยอดขายปังอย่างไม่น่าเชื่อ แต่นั่นแหละมีคนหัวหมอ นั่นคือโคดี้มอริส พร้อมกับเพื่อนอีก2คน สั่งน้ำเปล่าขนาดใหญ่ 3 แก้ว ที่แมคโดนัลด์ไดรฟ์ทรูในสปริงเดล พวกเขาจอดรถและเดินเข้าไปในร้าน ตีเนียนกดตู้น้ำเปลี่ยนเป็นน้ำอัดลมแทน แต่ก็ไม่พ้นสายตาผู้จัดการสาขา เขาโทรแจ้งตำรวจทันที เพื่อนของโคดี้ยอมจำนน ส่วนเจ้าตัวหลบหนี สุดท้ายเขาก็ไม่พ้นไปจิบน้ำอัดลมที่โรงพัก แต่ก็ถูกประกันตัวออกมาในเวลาต่อมา ชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ดังกล่าว บางก็เห็นด้วยกับบทลงโทษ จะได้ไม่มีคนมั่วนิ่ม บางก็มองว่าทำเกินไปหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ คิดว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันหน่อยสิคะ สีแดงคือที่สุด เรื่องสีสันใครว่าไม่สำคัญ หากขับรถผ่านร้านต่างๆ เรามักเห็นสีแดง ถูกใช้ในโลโก้ของแบรนด์ดังระดับโลกหลายแบรนด์ รวมถึงการใช้ในธุรกิจอาหาร และการตกแต่งในร้านอาหาร สีแดงจะช่วยกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจ ให้มีความรู้สึกตื่นเต้น และทำให้มีพลัง สื่อถึงความรวดเร็วทันใจ รวมถึงกระตุ้นอยากอาหารได้อีกด้วย ในธุรกิจร้านอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดหรือบริการ quick service หลาย ๆ แห่ง จึงนิยมใช้ทริคนี้ในการดีไซน์โลโก้ ตกแต่งร้าน เบาะเก้าอี้ หรือแม้แต่ภาชนะอาหารและเครื่องดื่ม ให้เป็นสีโทนแดง ในเรื่องจิตวิทยาของสีระบุว่า สีแดงเป็นสีที่มองเห็นได้มากที่สุด จึงเป็นแรงจูงใจที่แบรนด์เลือกใช้ในการสื่อสารกับลูกค้า เพราะมองว่าในบรรดาทุกสีบนโลก สามารถใช้สีแดงสื่อสารได้ดีที่สุดนั่นเอง ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สะดุดตา ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าหลายหมื่นหลายแสนล้านบาท แต่ก่อนจะขายได้กำไร ก็จะต้องมีช่องทางอย่างการโฆษณาสื่อนอกบ้าน ที่เรามักพบเห็นได้ตลอดเวลาที่ออกนอกบ้าน เช่น ป้ายบิลบอร์ด ป้ายโฆษณา หรือแม้แต่โฆษณาบนรถเมล์หรือรถไฟฟ้า เป็นกลยุทธ์ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มคนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวได้รวดเร็วในปริมาณมาก และที่สำคัญ ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ที่สะดุดตา จะตั้งกระจายอยู่ตามทางหลวง ถนนสายหลัก หรือป้ายดิจิทัล ที่ติดตั้งอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ การโฆษณาบนตึกหรือบนกำแพง ก็ช่วยดึงดูดความสนใจผู้พบเห็นได้เสมอ และส่งผลไปถึงการเติบโตของยอดขาย จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมธุรกิจอาหารและธุรกิจอื่นๆ ส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จการโฆษณารูปแบบนี้ แม้จะไม่อยากหลงกล แต่เชื่อว่าถ้าคุณเจอก็อดมองไม่ได้อย่างแน่นอน การจัดวางและออกแบบเมนู อีกกลยุทธ์ที่ทำให้ร้านอาหารดึงดูดลูกค้าให้อยากเข้าร้าน ก็คือการดีไซน์เมนูอาหารให้ดูง่าย สั่งง่าย และดูน่าสนใจ ยิ่งหากเมนูอาหารที่หลากหลาย ก็จะเป็นจุดที่ดึงดูดกลุ่มลูกค้าหลายประเภท เพิ่มกลุ่มลูกค้าใหม่ๆของร้านให้ได้มากขึ้นอีกด้วย เช่น การดีไซน์จัดวางเมนู ราคาแพงไว้ที่มุมบนขวา และวางเมนูราคาถูกกว่า หรือได้กำไรน้อยกว่า ไว้ที่ด้านล่างซ้าย หรือเพียงทำให้รายการอาหารใหญ่ขึ้น หรือวางกรอบรอบๆ ก็สามารถช่วยดึงความสนใจ และเพิ่มยอดขายได้รัวๆ อีกทั้งสารพัดคำบรรยายสุดสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น เป็นแบบโฮมเมด สีน้ำตาลทอง กรอบ สดใหม่จากเตา ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ไม่ว่าใครเห็นหรือได้ยิน ก็ต้องหลงกลกันทุกที่ และยิ่งรสชาติดี ถูกปาก ก็ตกหลุมพรางกันไปรัวๆ แก้วน้ำขนาดเดียวกัน แต่ปริมาณไม่เท่ากัน รู้ไหมว่าขนาดของแก้วเครื่องดื่มแมคโดนัลด์แต่ละประเทศ ได้ปริมาณน้ำไม่เท่ากันนะ โดยเว็บไซต์ BuzzFeed ได้ทำการเปรียบเทียบขนาดแก้วน้ำของแมคโดนัลด์ในหลายสาขาทั่วโลกในปี 2014 พบว่าแก้วน้ำสาขาในอเมริกากับฮ่องกงมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทั้ง 3 ขนาด สาขาอเมริกากับออสเตรเลีย ไซส์ S มีขนาดเท่ากัน แต่ M เล็กกว่านิดหน่อย พีคกว่าคือ เมื่อนำแก้วไซส์ L ของสาขาญี่ปุ่นกับอเมริกามาเทียบกัน แก้วของอเมริกาใหญ่กว่า 1.5 เท่า เท่ากับว่าแก้วไซส์ L ของญี่ปุ่น เท่ากับไซส์ M ของอเมริกา แต่หากเทียบไซส์ L กันจริงๆ ของสาขาในแคนาดากับสิงคโปร์จะเท่ากัน ขณะที่สาขาในอเมริกาเล็กกว่าซะงั้น เอ๊ะ นี่คือกลยุทธ์ของทางแบรนด์ด้วยหรือเปล่า ใครรู้ช่วยบอกเราทีค่ะ การตั้งราคาลงท้ายด้วย 9 ข้อนี้เชื่อว่าใครๆก็ต้องเคยโดน กับราคาลงท้ายด้วยเลข 9 ที่มี 9 ไปอีกเลขหนึ่งสักที ซึ่งทริคนี้ใช้ได้ทุกที่เสมอ ทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างร้าน หรือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มักใช้กลยุทธ์การตั้งราคาลงท้ายด้วยเลข 9 เช่น 9.79 หรือ 0.89 ดอลลาร์ นักจิตวิทยาพบว่าการคำนวณราคาแบบนี้เรียกว่า charming price หรือการตั้งราคาด้วยเลขคี่ เช่น เลข 9 นั่นเป็นเพราะว่าสมองของคนเรารับรู้ราคาจากซ้ายไปขวา เช่น ระหว่างราคา 100 กับ 99 ทำให้รู้สึกว่าถูกลงกว่าเดิม ทั้งๆที่เลขตกไปตัวเดียว และที่สำคัญการตั้งราคาแบบนี้ทำให้สินค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า คนซื้อเพิ่มมากกว่าเดิมอย่างน้อยๆ 2 เท่าเลยทีเดียว และหากสังเกตดีๆ จะพบว่าหลายร้านในต่างประเทศไม่ใส่เครื่องหมายดอลลาร์ลงไป เนื่องจากเมื่อผู้ซื้อคำนวณค่าเงิน และจะรู้สึกว่าแพงกว่าปกตินั่นเอง เพลงในร้านกระตุ้นยอดขาย แปลกแต่จริง ถ้าสังเกตดีๆ เวลาเราซื้อของ หรือไปทานอาหารในร้านที่ไหนก็แล้วแต่ เราจะได้ยินเสียงเพลงเสมอ ทั้งหมดล้วนเป็นกลยุทธ์การสร้างบรรยากาศที่ดีภายในร้าน ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ และมหาวิทยาลัยเซอรี ประเทศอังกฤษ แสดงให้เห็นว่าดนตรีมีผลอย่างมากต่อการใช้จ่ายของลูกค้า เมื่อมีการเล่นเพลงคลาสสิก ลูกค้ามักจะใช้จ่ายมากกว่าเวลาเล่นเพลงป๊อป หากดนตรีที่มีจังหวะช้า มักจะทำให้การเคลื่อนไหวช้าลง หมายความว่าเราจะใช้เวลาอยู่ในร้านมากขึ้น และมีแนวโน้มในการซื้อมากขึ้น นอกจากนี้ เพลงในร้านอาหารยังมีส่วนช่วยรู้สึกว่าอาหารรสชาติดีกว่าปกติด้วย แต่จะจริงแค่ไหน เพื่อนๆลองไปฟังกันดู แล้วมาเล่าให้เราฟังด้วยนะ ตัวเลือกจำกัดกระตุ้นยอดขาย คนส่วนใหญ่อาจไม่ค่อยชอบให้ใครมาจำกัด หรือจัดการชีวิต แต่นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้หลายธุรกิจปังนะรู้ยัง อย่างเช่น ร้านชิโปเต้ ฟาสต์ฟู้ดสไตล์เม็กซิกัน ที่มีเมนูอาหารหลักเพียง 4 อย่างเท่านั้น ได้แก่ ทาโก้ เบอริโต้ เบอริโต้โบ และสลัด โดย 4 เมนูเหล่านี้ใช้วัตถุดิบที่ใกล้เคียงกัน การที่มีเมนูจำนวนไม่มาก ช่วยให้ร้านไม่ต้องสต็อกวัตถุดิบหลายอย่าง และง่ายต่อการจดจำของลูกค้าด้วย สิ่งสำคัญของเมนูทั้งหมด คือจะเน้นรสชาติแบบต้นตำรับอาหารเม็กซิกันแท้ๆ ร้านอาหารจึงไม่จำเป็นต้องมีเมนูอาหารที่มากมายเกินไป เมื่อคนเรามีทางเลือกมากขึ้น เรามักจะพอใจกับสิ่งที่เลือกน้อยลง พูดง่ายๆ คือการรักพี่เสียดายน้อง เลยอาจส่งผลให้การตัดสินใจเป็นไปได้ยาก หรือไม่เลือกทางใดทางหนึ่งเลยก็ได้นั่นเอง กลิ่นหอมดูดซับ กลิ่นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในกลยุทธ์ที่ร้านอาหารหลายๆร้าน ใช้ในการดึงดูดลูกค้า รสชาติเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่ทุกคนต้องได้กลิ่นหอมๆ ก่อนเป็นอันดับแรก ยิ่งกลิ่นที่อยู่ในร้านอาหาร หรือร้านเบเกอรี่ ก็ยิ่งดึงดูดความสนใจคนที่เดินผ่านไปผ่านมา รวมถึงคนที่อยู่ในร้านได้ ช่วยลูกค้าใช้เวลาในร้านได้นาน สร้างอารมณ์ร่วมระหว่างลูกค้าและบรรยากาศที่ดีภายในร้าน อย่างกลิ่นหอมของเบเกอรี่ที่อบใหม่ๆ สามารถกระตุ้นต่อมรับความรู้สึก จนทำให้อยากกิน จากนั้นน้ำย่อยก็จะถูกหลั่งออกมา เพื่อเตรียมสำหรับย่อย สุดท้ายก็ต้องจ่ายเงินซื้อเพื่อทานอาหารหรือหิ้วกลับบ้าน และที่สำคัญมีโอกาสที่จะกลับมาซื้อใหม่ในอนาคตอีกด้วย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย